จับเลยจับเลย,เ,ลยเปิดอยู่ค่ะกำลังเปิดอยู่ค่ะรอก่อนเนาะ เจอกันทุกตัวเจอแน่พอ่อัวดตาตรงเนี้ยมึงคิดว่าพวกมึงจะรอดเหรอโดนแน่ไม่รอแน่ทุกตัวจังไถ่หี่เอาไว้เก็บเข้าไปโคตรเหนื่อโคตรไม่มีส,ส,สักสีไอ้เฮียโคตรไรสักสีพ่อแม่แม่โคตรปใจเลย ลู่ลังแกประชาชนฉันมีความสุขของทางแค่นี้ไม่ยังซื้อกลับมาได้แต่ชีวิตคนที่โดนขานไปที่ตายไปอ่ะพวกมึงมีปัญญาและผิดชอบเหรอมิมอยังไม่ยิ้มขยี้หน้าหนังแตกสวยก็ไม่สวยบูบาทิ้งทำตัวเจเลยอย่างเงี้ยพวกทุเรศหันมีสมาหันมีสามารถาํานึกป้านทำลายประชาชนไปกี่คนแล้ว ทำตามคำสั่งพวกนายพวกมึงนี่แหละที่ทำให้ระบบเป็ยังงี้เรา้มื่อวันนี้เก็บวิดีโอไปนั่นฟังเลยนะว่ากูด่าไอ้พวกมึงบ้างฟังให้มันฝังเข้าไปในหินพวกมึงถ้าพวกมึงไม่มีสมองอยู่แล้วเนี่ยคำก็บอกว่าสงสาร